เริ่มมันก็ขายสปอนก่อนเลยก็แล้วกันสำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติมเกมนะครับผมสามารถไปเติมได้ที่ Mellotopup นะฮะ เติมถูกเติมไวนะครับผมปลอดภัยใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี กับชื่อตัวละครเท่านั้นนะฮะ สามารถทักเข้าไปในเพจได้เลยนะครับผมหรือใครมีไลน์ก็แอดไลน์ไปถามแอดได้เลยนะฮะ อย่าลืมไปใช้บริการกันนะ ถึงวันที่ต้องไปเรียนไปทำงานทีไรเนี่ยร่างกายนี่ก็ง่วงจังเลยง่วงไม่รู้เวลาเวลา หรือถึงแม้ตอนจะเข้าไปทำ quest ประจำวันใน Genshin เนี่ย quest มันก็พาเราเบื่อเบื่อจนเดินตกหน้าผาเหมือนใครแถวเนี้ยพูดถึงใครวะวันนี้ผมมาเสนอจริงๆก็มาขายแหละ Limitless เม็ดอมตาตื่น กินแล้วโฟกัสได้ไม่มีหลุด มีสารสกัดจากชาเขียว วิตามินซี วิตามิน บี หก และ สิบสอง มีส่วนช่วยในการบำรุงสมอง ทานง่าย รสมะนาว พกพาสะดวก หากใครสนใจก็สามารถสั่งออนไลน์ในลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ากดสั่งไปแล้วก็ขอแถมความรักของเจ้าของช่องให้ด้วยละกันนะ เอาละครับ สวัสดีทุกผู้ชมสวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาอยู่กับผมก็อีกแล้วนะครับผมในเกม GenshinImpact นั่นเอง วิดีโอนี้จะมาแปลกนิดนึงแล้วกันคือจริงๆก็ไม่ได้กะจะทำหรอกคือคือไม่เคยคิดจะทำเลยด้วยซ้ำนะฮะ แต่ว่าด้วยความที่ช่วงนี้เลยต้องบอกว่าตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ย ผมยังรู้สึกว่าแม่งเป็นปีที่ <laughs> เปิดปีมาได้ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่เลยพอพูดถึงอะไรที่มันแบบว่าไม่ค่อยจะราบรื่นเริ่มต้นไม่ค่อยดีเนี่ย ก็เลยนึกถึงตัวละครของเกมนี้ด้วยว่า เอ๊ะมันมีเหมือนกันนะตัวละครที่ออกมาแล้ว มันพาให้เรารู้สึกแบบว่าผิดหวังหรือน่าเสียดาย ก็เลยเออเออมาทำเป็นคลิปก็ดีเหมือนกัน ก็นั่นแหละแน่นอนว่าตามชื่อคลิปนี้ผมคลิปนี้จะเป็นตัวละครที่ ออกมาแล้วน่าผิดหวังนั่นเอง โดยที่คลิปเนี้ยไม่รู้จะวัดยังไงเหมือนกัน เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไงกับหลายๆตัวละครบ้าง เพราะฉะนั้นในคลิปเนี้ยก็เอาความคิดผมเป็นหลักแล้วกัน แล้วก็ใครคิดเห็นยังไงก็เอามาแชร์กันในช่องคอมเมนต์แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราไปพูดถึงเลยดีกว่า ตัวละครตัวแรกที่ผมรู้สึก ผิดหวังกับการที่ตัวออกมาเนี่ยก็คือยาเอะมิโกะนั่นเอง แต่เดี๋ยวก่อนยาเอะมิโกะไม่เป็นตัวที่กูปลดดาวเยอะสุดในเกมนี้นี่หว่า ใช่ครับ แต่ว่าที่ผมรู้สึกแบบนั้นเนี่ยมันจะออกไปในเชิงที่ว่าเสียดายมากกว่า ไม่เชิงผิดหวังหรอกเพราะว่าตัวละครผมค่อนข้างโอเค แต่ว่ามันจะออกไปในเชิงที่เสียดายที่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นที่มันไม่ได้เป็นแบบนี้ซะมากกว่า คืออย่างที่รู้ว่ายาเอะเนี่ยเป็นตัวละครแนวแบบว่า เป็นตัวละครที่เป็นเอ่อ damage off field ก็คือทำ damage จากนอกสนามด้วยเสาได้นั่นเอง แต่ด้วยความที่ผมเนี่ยเป็นคนชอบเล่นตัวละคร on field มากกว่า และยาเอะก็ดันเป็นตัวที่ผมอวยซะงั้น มันก็เลยแอบหวังนิดๆให้ยาเอะเนี่ยสามารถ on field ได้จริงๆแล้วณตอนนี้ถ้าพูดกันถึงตอนปัจจุบันนี้นะผมรู้สึกพอใจกับการเล่นยาเอะแบบเป็นทีมณปัจจุบันมากๆ เช่นทีม Activate เนี่ยเป็นทีมที่สนุกมากๆ หรือแม้กระทั่ง Hyper Carry ที่ เมื่อก่อนผมชอบหยิบมาเล่นบ่อยๆเนี่ยเพราะว่ามัน burst แรงดีเนี่ยมันก็ยังเป็นทีมที่ดูดีอยู่ดี แต่ที่รู้สึกเสียดายเนี่ยเพราะว่าคือถ้าใครดูผมมานานนะผมจะเป็นคนชอบเล่นตัว on field มากๆ ตัวละครที่ออก action ค่อนข้างเยอะ มันค่อนข้างเข้ากับสไตล์การเล่นที่ผมชอบและยาเอะก็เป็นตัวที่ผมอวยนะตอนนั้นก็เลยอดเสียดายไม่ได้ที่ตัวละครออกมาไม่ใช่เป็นตัวที่ออก action เยอะขนาดนั้น แต่ถ้าพูดกันตามตรงคือมันก็ค่อนข้างเข้ากับ character แล้วก็อิน character ดี เพราะว่านิสัยของยาเอะเนี่ยก็ไม่ใช่คนที่แบบว่าจะออกแรงพร่ำเพรื่อขนาดนั้น คือเป็นคนที่แบบอืมอ่าเหลี่ยมได้โล่อะ <laughs> เหลี่ยมได้โล่อะนางจะอยู่เฉยๆแล้วคิดมากกว่าที่จะเอาตัวไปแบบว่าปะทะใส่ศัตรู ก็ดูอิน character ดี ผมก็ชอบในณจุดๆนั้น แล้วผมก็ไม่ได้มีปัญหากับเรื่องอ่า damage ถึงแม้ช่วงแรกๆจะรู้สึกอ่าแย่ตรงที่ว่า rotation มันไม่ค่อยจะลงกับหลายๆทีม เพราะว่าด้วยความที่เป็นตัว off field ที่ take field ค่อนข้างนาน คือไม่ใช่วางเสาแล้วจบอะมีวางเสา มีผ่าน ulti แล้วมีวางใหม่อีกรอบหนึ่งก็เลยเป็นตัวที่เอ่อ rotation ของยาเอะก็เลยจะเป็น rotation ที่เสียเวลาค่อนข้างเยอะเลย โอ้แต่ตอนเนี้ยปัจจุบันคือหลังจาก สามจุดศูนย์ มาที่นารินาฮิดะอะไรเข้ามาธาตุไม้เข้ามา มี Hyper Bloom มี Activate เข้ามาให้เล่นนี่ หลังจากนั้นก็เป็นตัวที่มีทีมที่เล่นได้ดีมากขึ้น มีทีมที่เล่นแล้วแรงมากขึ้น อะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันลงลงตัวมากขึ้นสำหรับตัวละครยาเอะมิโกะ จากที่ผมก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรมากมายอยู่แล้ว ผมไม่เคยแม้แต่จะเอาไปเทียบกับฟิตซะด้วยซ้ำ เพราะว่าตัวละครมันไม่เหมือนกันเลยสักนิด หลังจากธาตุไม้เข้ามาก็กลายเป็นว่า happy มากกว่าเดิมซะอีก ฉะนั้นตัวละครเนี่ยจะบอกว่าผิดหวังก็ไม่เชิง แต่ว่าออกไปในเชิงเสียดายมากกว่าล่ะเนาะ ถึงตอนนี้จะรู้สึกว่าเออช่างมันเถอะ เพราะว่าตอนนี้เอาจริงคือแค่ damage เสาผ่าติดบีบอัด หรือ damage ulti ผ่าติดบีบอัด แค่นั้นก็เอามายืนเล่นชิวๆได้ <laughs> ไม่ไม่ต้องเอามาทำอะไรทั้งนั้นอ่ะ ตัวต่อไปที่ผมค่อนข้างผิดหวังเนี่ยก็จะเป็นอายาโตะนั่นเองสำหรับอายาโตะเนี่ยแน่นอนว่าตอนเห็นครั้งแรกเนี่ยผมก็คิดไปก่อนเลยว่า เฮ้ยนี่มันตัว damage on field ตัวใหม่ที่เราจะได้เป็น main ใหม่นี่นะ สรุปแล้วออกมาเล่นอะไรวะ Hyper Blue Nation Tracer Burgeon อ้าวไหนอ่ะไฮ hyper carry ผมอ่ะก็ไม่ใช่เชิงว่าอายาโตะเขาใช้ hyper carry ไม่ได้ แต่ว่าแค่ ซี ศูนย์ กับสิ่งที่ผมมีเนี่ยก็คือไม่มีอาวุธประจำตัวกับ ซี ศูนย์ ผมยังรู้สึกว่าอายาโตะไม่ได้แรงที่จะสามารถเล่น hyper carry ได้ขนาดนั้น และด้วยความที่ mechanic ของตัวละครตัวนี้มันเป็นการโจมตีปกติซะส่วนใหญ่เนาะแล้วก็ระยะเวลาใช้งานเนี่ยมันไม่ได้นานมาก อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีด้วยซ้ำเพราะว่าจะได้ยืนไม่นานแต่ทำ damage ได้เยอะจริงมันก็ควรจะเป็นแบบนั้นนะนะแต่ว่า ulti เขาดันใช้พลังงานธาตุเยอะเกินซะงั้นทำให้การเล่น hyper carry แบบที่เป็นทีม buff หมดเลยเนี่ยหยุนจินคาซึฮะเบนเน็ตเนี่ยมันทำให้พลังงานธาตุของตัวอายาโตะเนี่ย ปั่นได้ยากมาก ฟื้นฟูพลังงานผมเนี่ยมีถึงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กันเลยนะ เอาไปเล่นก็ยังมันมันก็ไม่มีทางทันอยู่แล้วอะพอเอาไปเล่น hyper carry จริงๆเนี่ยเพียงแค่ damage ของอายาโตะผมคนเดียวเนี่ยมันไม่สามารถที่จะฆ่ามอนใน Abyss ได้จริงๆ ยังไงก็ต้องยอมไปใส่พวกตัว damage off field หรือ sub DPS มาบ้าง อย่างเช่นอายาโตะเอาจัดไปเลยอายาโตะเย่หลานอายาโตะซิงคิว damage เยอะกว่านี้เยอะเลย แถมอีกอย่างหนึ่งคือ rotation มันไม่ติดด้วยเพราะว่าพลังงานธาตุก็มีคนรีช่วย ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ที่ผมบอกว่า ผมเป็นคนที่ชอบตัว on field มากๆ เพราะผมชอบตัวที่มันมีการออก action การมี action ในสนามเพื่อทำ damage ซึ่งอายาโตะก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างหวังว่าเออจะเป็น damage ที่แรงแล้วก็เล่นง่าย แต่ออกมาก็กลายเป็นเป็ดซะงั้นก็คือไปได้หลายทีมาก ซึ่งในส่วนนี้ผมก็โอเคมากๆ การเล่นแช่แข็งกับอายากะการยูอายาโตะนี่ใช้โคตรดีเลยผมโคตรชอบเลยมันมันแช่ได้ถึงใจมาก เรียกว่าน้ำแข็งแทบไม่แตก ส่วนการเอาไปใช้ในทีม Nation ทีม Tracer ผมก็เฉยๆ แต่ว่าหลังจากที่ธาตุไม้เข้ามาเนี่ยอายาโตะเรียกได้ว่าเหมือนเป็นการอัปเกรดตัวเองขึ้นมาเยอะมาก ทีม Hyper Bloom ทีมเบอร์เจียนของอายาโตะเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่เล่นได้สนุกและเก่งมากๆ ณ ปัจจุบันก็น่าจะยังมีคนเล่นอยู่เยอะเลย แต่สิ่งที่จะเลือนหายไปสำหรับคนที่มีอายาโตะที่อาจจะของไม่ดี damage ไม่ได้แรงมากอยู่ที่ ซี ศูนย์ ไม่มีอาวุธประจำตัวเนี่ยก็คือทีม hyper carry นั่นเองที่จะจางหายไป เพราะว่า damage ของอายาโตะมันไม่ได้แรงมาก ถ้าเกิดว่าเทียบกับตัว hyper carry ซี ศูนย์ เหมือนกันไม่มีอาวุธประจำตัวเหมือนกันตัวอื่นอายาโตะเนี่ยจะเหมือนเป็นตัวกึ่ง driver กึ่ง DPS ซะมากกว่า ก็คือเป็นตัว driver ที่มี damage แต่ควรจะมี damage นอกสนามจากพวกตัว damage off field มาช่วยอีกเยอะแยะเลย ถึงจะดูแรงก็คือเน้นทีมเก่งนั่นเอง เน้นไปทางปฏิกิริยาธาตุเน้นไปทางทำ damage ร่วมกับตัวละครในทีมมากกว่าที่จะเล่นเป็น hyper carry คนเดียวนั่นแหละฉะนั้นก็นั่นก็จะเป็นจุดที่ผมผิดหวังกับอายาโตะนั่นแหละ เพราะว่าก็หวังว่าจะเป็น damage on field แบบตีง่ายๆ แรงๆ แต่ก็กลายเป็นตัวกึ่ง driver ซะงั้น แต่ก็เป็น driver ที่ดี เพราะปัจจุบันก็เล่น Hyper Bloom กับเบอร์เจียนได้มันและสนุกมากๆเลย ต่อไปนะครับผมสำหรับ Limitless เม็ดอมตาตื่น กินแล้วโฟกัสได้ไม่มีหลุด มีสารสกัดจากชาเขียว วิตามินซี วิตามิน บี หก และ สิบสอง มีส่วนช่วยในการบำรุงสมอง ทานง่าย รสมะนาว พกพาสะดวก หากใครสนใจก็สามารถสั่งออนไลน์ในลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่ากดสั่งไปแล้วก็ขอแถมความรักของเจ้าของช่องให้ด้วยละกันนะ ไม่ไม่ก็เห็นจังหวะมันแบบหน้าแทรกมาขายพอดีก็เลยแบบ <laughs> เอามาขายซะหน่อยไง <laughs> เออ ก็ประมาณนั้นไงประมาณนั้น อ่าสำหรับตัวละครต่อไปนะครับผมก็คือไซโน่นั่นเองสำหรับตัวละครไซโน่เนี่ยน่าจะไม่ใช่ผมคนเดียวแหละที่ผิดหวังกับตัวละครนี้เนาะเพราะว่าอ่าโดยส่วนตัวของผมเลยนะผมอ่าหลังจากที่ได้ดู skill อะไรแบบนี้ตัวคงตัวคูณแล้วเนี่ยผมคิดว่าตัวเนี้ย น่าจะเก่งแล้วสไตล์การเล่นมันเป็นการแบบว่าตีปกติสลับ skill ธาตุด้วยโอ้โหซึ่งอันนี้ตรงนี้ผมถูกใจมากๆแล้วยิ่งตอนเห็นแอนิเมชันนี่คือตัวนี้เป็นตัวละครที่แอนิเมชันแล้วก็เอฟเฟกต์ skill เนี่ยเท่มากๆเออมันก็อดไม่ได้ที่จะคาดหวังว่าเอามาเล่นจริงแล้วมันจะแบบว่าเก่งเล่นง่ายอะไรงั้นอะแต่พอมาถึงเวลาจริงๆแล้วเนี่ย เรื่อง damage เนี่ยผมไม่มีข้อกังขาเท่าไหร่นะเพราะว่าจริงๆไซโน่เป็นตัวที่ถ้ากด skill ตรงจังหวะหรือ combo ตีปกติได้เรื่อยๆแบบว่าไม่โดนขัดเลยเนี่ยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างทำ damage ได้เยอะดีอยู่หรอกแต่ว่าปัญหาในการเล่นของไซโน่เนี่ยคือมันคือการเล่นแบบเป็นทีมสี่คนอ่ะเพราะว่าไซโน่เนี่ยเป็นตัวละครที่เน้นการโจมตีปกติแล้วก็ skill ธาตุในระยะเวลาที่ ulti ของเรายังอยู่ซึ่ง ulti ไซโน่เนี่ยถ้ารวมๆกันแบบว่าต่อระยะเวลาเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันใช้งานได้ประมาณสิบแปดวินาทีซึ่งมันใช้งานได้นานมากๆถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแหละถ้าเรามีตัวที่แปะไม้ได้นานขนาดนั้นและมีโล่กัน damage ได้หนาขนาดนั้นนะนั่นก็แปลว่าการที่ใช้งานไซโน่ให้ครบสิบแปดวิเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมากถ้าเกิดว่าเราไม่มีตัวละครเฉพาะทางนั่นเองตัวละครเฉพาะทางก็คือนาฮิดะส่วนตัวกันตีนก็คือจงหลีนั่นเองการไม่มีโล่เนี่ยมันจะทำให้ไซโน่ต้องมีการ dash หลบกันบ้างใช่ไหมมันก็จะเสีย combo ในการโจมตีปกติไปบ้างซึ่งแน่นอนว่ามันเสีย damage แหละเนาะแต่จริงๆ damage หลักของไซโน่เนี่ยจะเป็น burst ของ skill ธาตุมากกว่าเวลาเรากดตามเอนเซียแล้วมันมีกรงเล็บพุ่งออกไปสามอันเนี่ยอันนั้นคือการ burst ของไซโน่ใน skill ธาตุนั่นเองซึ่ง skill ธาตุของไซโน่เนี่ยมัน no ไอ ซี ดี นะครับเผื่อใครไม่รู้ skill ธาตุ hit แรก hit เดียวนะที่จะ no ไอ ซี ดี ส่วนไอ้กรงเล็บสามอันก็เป็น standard เนาะก็คือสามฮิตติดแค่รอบเดียวนั่นแหละซึ่งการที่เรากดได้รัวๆเนี่ยก็จะเป็นผลดีต่อการ burst damage เข้าไปอีกนั่นเองสำหรับตัวไซโน่แต่ก็อย่างที่ผมบอกการที่ตัวละครตัวใดตัวหนึ่งใช้เวลาในสนามนานเกินไปจน buff หรือ debuff ใส่ศัตรูเนี่ยมันหมดซะก่อนเนี่ย damage ใน hit หลังๆมันก็จะเบาลงนั่นเองลองยกตัวอย่างอย่างเช่นผมเล่นทีมที่ไม่มีนาฮิดะเลยตัวแปะไม้ที่จะสามารถมาแปะให้ได้ก็จะเหลือเพียงแค่เหยาเหยาทาเวเลอร์แล้วก็คอนเล่ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าจะพูดถึงตอนที่เราค่อนข้างผิดหวังกับตัวไซโน่เนี่ยเพราะว่าตอนนั้นนาฮิดะยังไม่เข้าเว้ยตอนนั้นเหยาเหยายังไม่มาเฮ้ยฉะนั้นตัวละครที่จะแปะไม้ให้ได้จะเหลือแค่คอนเล่กับทาเวเลอร์ซึ่ง สองตัวละครนี้ไม่สามารถแปะจนไซโน่นั้นตีจบ combo ulti ได้จริงๆถ้าสามารถให้มอนอยู่ในวง ulti ของทาเวเลอร์ได้เนี่ยก็แปะได้ไม่ได้มีปัญหาเว้ยเอาจริงๆแต่มันจะมี monster ตัวไหนบ้างที่มันจะอยู่ในวง ulti ของทาเวเลอร์ตลอดเวลาถ้ามันไม่ใช่บอสถึงแม้จะเป็นบอสบอสบางตัวมันก็ไม่อยู่นิ่งๆให้เราตีซะด้วยซ้ำอย่างถ้าเป็นรอบเนี้ยถ้าเป็นไอหุ่นยนต์ลูกบาศก์เนี่ยมันก็ยังพออันนี้กันได้เพราะว่ามันไม่ได้พุ่งไปมาไปมาเยอะมากถ้า อาร์ เอ็น จี มันดีอะนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวอื่นหรือเป็นมอนหมู่ขึ้นมาล่ะไซโน่จะทำยังไง ถ้าเกิดว่ามันเป็น monster ที่ไม่ได้เลี้ยงง่ายๆอยู่ในวง Traveler ง่ายๆเนี่ยหรือเราต้องวิ่งตามมอนไปตีเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเสียระยะเวลาในการใช้ ulti และ debuff Quicken หรือปลุกเร้ามันก็จะหมดลงไปเรื่อยๆแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่มีตัวเติมให้เนี่ย มันก็จะไม่สามารถตีติดบีบอัดได้นั่นเองฉะนั้นการเล่นไซโน่เนี่ยมันคือการเล่นเป็นทีมเลยอ่ะมันคือการเล่นเป็นทีมเลยด้วย style play ที่ยืนนานเกินไปแล้วก็ไม่มีใครเติมเกจไม้ทีทีได้นะตอนนั้นน่ะทำให้ตอนไซโน่ออกมาใหม่ๆเนี่ยมันเป็นตัวละครที่เล่นยากมากๆถึงแม้ damage จะโอเคในการใช้งานอยู่หรอกแต่ว่ามันเล่นค่อนข้างยากถ้าเกิดว่าเทียบกับการใช้งานแบบเป็นทีม กับทีมอื่นๆล่ะนะผมยังมองว่าเล่นไซโน่เป็น Hyper Bloom เนี่ยยังง่ายกว่าด้วยซ้ำนะฮะแต่หลังจากที่นาฮิดะเข้ามาแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าไซโน่ดีขึ้นเยอะนะครับผมง่ายขึ้นเยอะเลยอะไรๆก็เป็นใจไปหมดเนี่ยผมไม้แปะได้ ยี่สิบห้า วินาทีแถมระเบิดทีที Aggravate ติดได้ตลอดเพราะว่าปฏิกิริยาปลุกเร้ามันไม่หายนั่นเองถึงแม้จะไม่มีโล่เนี่ยแต่ขอให้มีไม้มันแปะตัวแบบว่าศัตรูเนี่ยแค่นั้นก็ถือว่าเล่นง่ายขึ้นเยอะแล้วครับแต่ตัวละครที่จะทำแบบนั้นได้เนี่ยถ้าไม่ใช่นาฮิดะตัวที่รองลงมาก็จะเป็นเหยาเหยานั่นเองแต่เหยาเหยาก็ยังไม่ได้เป็นตัวที่แปะได้ถี่เท่านาฮิดะอีกนะฉะนั้นจะเอาแบบเต็มที่จริงๆเนี่ยยังไงก็ต้องนาฮิดะอยู่ดีซึ่งก็ไม่ใช่ทุกคนหรอกที่จะได้น้องมาหรือเปิดน้องณช่วงนั้นน่ะ ก็คงต้องรอ rerun กันต่อไปละเนาะ ฉะนั้น damage ดีตัวละครเล่นสนุกแต่ว่าพอเอาไปเล่นเป็นทีมแล้วเนี่ยมันดันไม่ค่อย work นั่นเอง ก็เป็นในส่วนหนึ่งที่ค่อนข้างน่าผิดหวังกับตัวละครไซโน่นั่นเองนะฮะ และตัวล่าสุดที่แน่นอนว่าหลายๆคนก็คงมองว่าตัวละครนี้น่าผิดหวังพอสมควรแหละก็คือ Wanderer นั่นเอง จริงๆตัวละครนี้เอ่อคือต้องบอกว่าผมเข็ดจากตอนไซโน่ที่คาดหวังเอาไว้ตัวละครนี้ผมเลยไม่ได้คาดหวังอะไรมากมาย <laughs> ผมเลยค่อนข้างผิดหวังน้อยแต่ลึกๆในใจแล้วเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่ามันน่าจะดีกว่านี้ได้อยู่ดีเนาะแน่นอนว่าตัวละคร Wanderer เนี่ยเป็นตัวละคร on field ที่บินได้และทำ damage จากบนอากาศนั่นเองแถมเป็นธาตุลมด้วยอ่ายังมี damage กระจงกระจายด้วยถือว่าเป็นตัวที่อ่าถ้ารวบดีๆเนี่ย damage หมู่ค่อนข้างดีแถม damage เดี่ยวก็ไม่ได้ดูขี้ริ้วขี้เหร่อะไรซะด้วยแต่ข้อจำกัดในการเล่นเนี่ยมันก็คือตัวละครฟารุซานนั่นเอง จริงๆถามว่าไม่มีเนี่ยมันเล่นได้ไหมมันก็พอจะเป็น driver ในทีมต่างๆได้แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วตัวที่เขามีรวบเนี่ยอย่างเช่นเฮโซซูโคสอยากจะเป็น driver ที่ดีกว่าถ้าเอากันตามจริงคือเฮโซเนี่ยรวบมอนได้แพ็คมอนได้ damage หมู่กระจงกระจาย damage ส่วนตัวของเขาอีกเนี่ยมันถือว่าทำ damage ได้ค่อนข้างดีด้วยซ้ำ แล้วก็มีรวบติดด้วยของ Wanderer เนี่ยจะเป็นการทำ damage ธาตุลมอย่างเดียวที่ไม่มีรวบอะไรเลยนะและการเล่นแบบ hyper carry เนี่ยก็ ถามว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีไหมก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งเลยนะ แต่ประเด็นที่จะทำให้เอา Wanderer โหดจริงๆเนี่ยคือตัวของฟารูซานซะมากกว่า ฟารูซานเป็นตัวที่แน่นอนว่ามีลดต้านลมและ buff โบนัสลมให้ตัวละครได้ ซึ่ง Wanderer ก็ได้ผลจากตรงนั้นเต็มๆ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีฟารูซานเนี่ยบอกได้คำเดียวว่า damage หายค่อนข้างเยอะพอสมควร แต่ว่าปัญหาที่ตามมาคือถ้าเกิดว่าเราใช้ Wanderer กับฟารูซานแค่สองตัวเนี่ย แล้วฟารูซานเราไม่มีกลุ่มดาวเนี่ย ก็ตามนั้นครับพลังงานธาตุไม่พอทั้งตัว Wanderer ทั้งตัวฟารูซานเองนั่นเอง แล้วก็สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกแย่ที่สุดกับตัวละครตัวนี้นะ คือการเล่นละมุด ไอ ดี รองดันสนุกกว่า ไอ ดี หลัก เพียงเพราะว่า ไอ ดี รองผมมีฟารูซาน ซี หก ครับ คือก็แค่โชคดีเฉยๆแหละ ซี ศูนย์ ละมุดแล้วได้ฟารูซาน ซี หก ก็แล้วแต่ ไอ ดี หลักก็แค่โชคร้าย <laughs> ซี ศูนย์ ละมุดแต่ได้ฟารูซานแค่ ซี ศูนย์ เหมือนกันน่ะ ผมก็เลยได้ลองทั้งละมุดที่มีฟารูซาน ซี หก และละมุดที่มีฟารูซาน ซี ศูนย์ บอกเลยว่าความแตกต่างมันราวฟ้ากับเหวมากๆ ละมุดที่มีฟารูซาน ซี ศูนย์ เนี่ยแถมมีอาวุธประจำตัวด้วยนะ damage อะแรงกว่าละมุดที่ใส่เป็น Skyward Atlas แล้วก็มีฟารูซาน ซี หก แค่ไม่เท่าไหร่เอง แถมเอาจริงๆคือ stat ของตัว ไอ ดี รองเนี่ยมันกากกว่าพอสมควรซะด้วยซ้ำแต่แม่งดันเล่นสนุกกว่า ไอ ดี หลัก ทั้งเรื่อง damage ทั้งพลังงานธาตุในการกด ulti ในการใช้งานเนี่ย ใน ไอ ดี รองคือฟารูซานกับละมุดแค่สองตัวเนี่ยพลังงานธาตุแม่งขึ้นแบบว่ารัวๆเลยคือแม่งดีมากอะ่ะมันก็เลยแบบว่าเกิดความสงสัยว่าแบบ เอ๊ะ ทำไมตัวละครตัวหนึ่งที่แบบว่าเป็นตัวละครห้าดาวตัวละครทองตัวละคร rare ที่ออกยากสุ่มกันหลุด rate กันละนาวทำไมความเก่งแบบว่าพื้นฐานของตัวละครต้องขึ้นอยู่กับกลุ่มดาวของตัว buff ด้วยวะมันควรจะเป็นตัวละครที่ ใส่กับตัว buff ตัวเนี้ยไม่ว่าจะมีกลุ่มดาวอะไรก็ยังพอใช้งานได้เล่นสนุกจะไม่ใส่เดี๋ยวก็เบาอีกแต่พอใส่ไปปุ๊บพลังงานธาตุไม่พอซะงั้นหรือถ้าไม่มีฟารูซานเลยจะไปเล่นทีมอื่นที่เป็น driver มันก็ไม่แรงเท่าทีมที่ใส่ฟารูซานลงไปอีกก็เลยงงว่าทำไมตัวละครตัวหนึ่งที่ออกมาแล้วเนี่ยทำไม damage ส่วนตัวปกติแล้วถึงถึงเบากว่าปกติวะ ยกตัวอย่างเลยนะอย่างเช่นเซียวที่เป็น hyper carry ธาตุลมเหมือนกันตอนไม่มีฟารูซานถามว่าเขาเล่นได้ไหมเขาแรงไหมเขาก็แรงนะ หรือถ้ายกตัวอย่างแบบชัดเจนเลยอย่างเช่นไรเดนซาระซาระเนี่ยถ้าไม่ถึง ซี หก เนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลยมันใช้ไม่ได้ครับแต่พอถึง ซี หก ปุ๊บโอ้ buff ตัวไฟฟ้าได้ดีขึ้นเยอะเลยแต่ถามว่าไรเดนที่ไม่มีซาระ ซี หก เล่นทีมอื่นได้ไหมเก่งไหมเก่งแรงไหมแรงแถมไรเดนเขามีประโยชน์ทางด้านอื่นด้วยแต่ของละมุดคือมันคือมันคือการทำ damage อย่างเดียวอะแต่ damage ส่วนตัวดันแบบรู้สึกมันไม่ได้แรงขนาดนั้นถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่ฟารูซานลงไปด้วยแถมถ้าฟารูซานไม่ ซี หก อีกมันก็ดันแบบว่ามีปัญหาอย่างอื่นๆตามมาอีก ก็เลยแบบเออทำไมวะทำไมมันต้องแบบว่าการที่ตัวละครตัวใดตัวหนึ่งมันจะแรงหรือมันจะเก่งมันมันต้องขึ้นอยู่กับอะไรแบบนี้ด้วยวะถ้าเป็นตัวละครสี่ดาวเราจะไม่อะไรเลยนะก็พอจะเข้าใจแต่นี่ตัวละครห้าดาวเว้ยตัวละครห้าดาวที่มีอาวุธประจำตัวเฮ้ย มันเลยกลายเป็นว่าการที่ละมุดจะแรงได้มันดันขึ้นอยู่กับกลุ่มดาวฟารุซานซะงั้นว่าจะถึง ซี หก หรือเปล่าหรือจะเล่นสองตัวแล้วพลังงานธาตุพอมันก็อยู่ที่ ซี สี่ ฟารุซานถ้าอย่างนั้นไปผมก็ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรตอนที่เล่นแค่ ไอ ดี หลักอะเนาะแต่พอลองละมุด ซี ศูนย์ ฟารุซาน ซี หก ที่ ไอ ดี รองมันกลายเป็นทำให้ผมรู้สึกแย่กับตัวละครตัวนี้ไปเลยว่าเอ้าทำไมตัวละครมันอ่า ซี ศูนย์ มันดันไม่เก่งที่ตัวเองหรือจัดทีมอื่นๆแล้วไม่ใส่ฟารุซานมันดันไม่เก่งเท่าตอนที่มีฟารุซานอยู่ในทีมซะงั้นวะแล้วพอยิ่งได้เล่น ไอ ดี รองเนี่ยก็ยังรู้สึกแย่เข้าไปอีกเลยตรงที่ว่า ตัวมันจะเก่งได้นี่กูต้องมีอ่าฟารุซาน ซี หก เลยใช่ไหมเนี่ยคือด้วยความที่ตัวละครมันไม่ได้ออกมาเป็นแนวที่แบบสามารถรวบได้มี utility ในการ support เพื่อนแต่ตัวละครมันคือ damage damage และ damage อะแต่ damage ส่วนตัวของตัวละครนั้นมันดันแบบว่าไม่ได้เยอะมากอะมันต้องมีฟารุซานมาช่วย buff แถมฟารุซาน ซี ศูนย์ เล่นสองตัวดันพลังงานธาตุไม่พออีกแล้วก็ buff cri damage เพิ่มไม่ได้มันกลายเป็นว่าต้องมี ซี หก ซะงั้นผมก็เลยเริ่มรู้สึกเอียงวะกับตัวละครเนี่ยหลังจากที่เล่น ไอ ดี รองแล้วนั่นเองและอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกแย่กับตัวละครนี้เพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ผมเกลือสุดในรอบปีนะฮะ ตัวละครเนี่ยผมมีการันตีแต่ว่าอาวุธผมโดนไปสองทับสองเนี่ยผมแล้วได้มาดันแบบว่ารู้สึกว่า <laughs> มันไม่ได้ดีหรือว่าแบบว่าทำให้ตัวมันเก่งขึ้นมาแบบนั้นอ่ะเพราะว่าเอาจริงผมว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่อาวุธประจำตัวหรอกเสียตังค์กับอาวุธประจำตัวไปตั้งเยอะแม่งดีขึ้นมาไม่เท่าไหร่กำเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังๆจะไม่ค่อยเห็นผมเล่น Wanderer สักเท่าไหร่ผมจะเก็บไว้เฉพาะตอนจะมาโกง puzzle เนี่ย <laughs> อะไรที่มันต้องบินอะไรที่มันต้องขึ้นเขาเนี่ยเอามาสำรวจแก้ puzzle เนี่ย Wanderer ก็สนุกดีนะฮะก็ใช้ข้อดีให้เป็นประโยชน์กันแล้วกันเนาะ ก็ประมาณนี้เนี่ยผมตัวละครที่ผมรู้สึกอ่าผิดหวังแล้วก็น่าเสียดายเนาะมันยังมีอีกหลายๆตัวให้เราเลือกเล่นเนาะแต่อีกอย่างหลายๆตัวที่อยู่ในคลิปนี้ก็มันก็แค่น่าผิดหวังตอนที่ออกมาใหม่ๆแต่ณปัจจุบันก็มีอะไรมาทดแทนได้หลายๆอย่างทำให้เล่นได้เยอะมากๆแล้วอะ ยังไงใครแบบว่ารู้สึกยังไงกับตัวละครไหนที่อาจจะไม่ได้อยู่ในคลิปนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นตัวละครในคลิปนี้แต่คิดไม่เหมือนผมก็ได้ ก็มาแชร์กันในช่องคอมเมนต์แล้วกันก็คอมเมนต์อย่างสุภาพเนาะอย่างหนึ่งคลิปนี้มันก็แค่เกิดขึ้นตามความรู้สึกในช่วงนี้เนาะคือช่วงนี้มันค่อนข้างเป็นช่วงที่แบบรู้สึก fail กับอะไรหลายๆอย่างยังไงใครช่วงนี้รู้สึกอะไรเบื่อๆแบบนี้ก็สู้ๆนะครับ เอาไว้มาคุยกันในคอมเมนต์เนาะแล้วก็ยังไงคลิปนี้ก็น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอีกเช่นเคยนะครับสวัสดีครับ